ในการใส่กระโปรงไปขี่มอเตอร์ไซค์คืออะไรคะ
เอาเอา เอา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  เอา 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 เอา
แหมนี่คือแกล้งเหรอคะ
เอาขอไปอีกทีนึงหน่อย เจ็บหลังคืออะไรเนี่ย
ขี่เป็นไหมเนี่ยคนเนี้ย
อะไรเนี่ย
มันเป็นทางของชายลูกอันเนี้ยมันเป็นทางของชายมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นทางของชายปล่อยให้บรู๊คลินเขาขี่ลูกป่ะนี่นะ อยู่จะแกล้งเขาคืนนะไม่สำเร็จหรอก
โอเค เดี๋ยวไปเอา รถกระบะดีกว่า
โอ้โหโอ้โห หลิวเตอร์หัว